ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้พามาดูงานที่คลองสิบนะครับ เขตอ่าฝั่งธัญญะนะครับ คลองสิบ อ่าปทุมธานีรังสิตนะครับ ก็ร่องนะครับร่องกว้างอ่าห้าเมตรนะครับ ร่องกว้างห้าเมตร คันก็ตีนคันเนี่ยอ่ากว้างห้าเมตรนะครับ แล้วก็ฐานบนเนี่ยจะอยู่ประมาณสามเมตรสามเมตรสามสิบนะครับ ยอดปลายปลายแหลมข้างบนนะครับ ตามจริงก็จะขุดร่องให้ลึกกว่านี้นะครับ จะได้ร่องแคบนะครับ แต่ว่า ลองขุดดูแล้วนะครับ แล้วดินมัน ดินข้างล่างมันพังนะครับ ก็เลยก็เลย ไม่เอาลึกดีกว่านะครับ เอากว้างหน่อยแต่ว่าดินไม่พังจะดีกว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวขอบขอบขอบ ขอบร่องเนี่ยมันจะพังนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันใกล้ๆนะครับ ก็อาจจะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็ ผมทำนะครับ ก็มันมีทั้งหมดสามคันนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่า คันนี้เดี๋ยวเขาจะปลูกต้นไม้นะครับเขาเลยบอกว่าไม่ต้องย่ำนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะขุดหลุมไว้ปลูกต้นไม้ แล้วก็เขาไม่ได้เอาไว้ให้รถวิ่งนะครับ แล้วก็ส่วนคันกลางนะครับ คันกลางก็ ผมตักทิ้งไว้นะครับ รอให้ดินมันแห้งอีกหน่อยนะครับ แล้วเราค่อยขึ้นย่ำนะครับ เพราะว่า ดินมันเหนียวนะครับ ถ้าเราย่ำไปเลยเนี่ยนะครับ มันจะเละนะครับ ก็เลยรอให้มันหมาดๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็ค่อยย่ำนะครับ ย่ำคันนะครับ แล้วเราก็เกลี่ยแต่งหลังคันให้อีกรอบนะครับ ก็ผมใช้วิธีอ่าโรยโรยเส้นนะครับ ก็คือใช้ปูนขาวนะครับโรยนะครับ ร่องมันก็จะได้ตรงนะครับ แล้วก็แนวสันแนวอะไรมันก็จะได้นะครับ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าอ่าผมมาอยู่แปลงนี้นะครับ แล้วก็กะว่าเมื่อวานนี้กะว่าจะถ่ายแล้วนะครับ แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะครับ เพราะว่าอ่าผมเองต้องโรยเส้นนะครับโรยเส้นกว่าจะโรยเส้นเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องวัดที่ก่อนนะครับ วัดที่แบ่งออกมาว่าเขตแค่ไหนแค่ไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราถึงจะโรยเส้นได้นะครับ แล้วเดินไกลนะครับ เราต้องเดินไกล เพราะว่าที่เขามันยาวนะครับ ก็ประมาณ เอ่อ น่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง น่าจะเสร็จนะครับ ไม่น่าเกินนะครับ ไม่น่าเกิน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับ มีที่อยู่แถวนี้นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นนะครับ มีลูกค้านะครับ แถวนี้นะครับ โทรมาหาหลายหลายเจ้านะครับ แล้วเผอิญว่าผมไม่ได้มาทางนี้นะครับ พอเพราะว่า เรารถเราอยู่ไกลนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถเรามาอยู่ทางนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านจะให้เราทำอะไรก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนคันหนึ่งร้อยสามสิบรุ่นหกนะครับ ก็ตอนนี้ไปโรงงานเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปโรงงานที่ ตัวจังหวัดสุพรรณนะครับ ก็เป็นงานขุดบ่อทำโคกแล้วก็ซอยร่องสวนนะครับ ทำโคกนะครับ เพื่อ ปลูกบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะถ่ายคลิปคันรุ่นหกให้ชมกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมดูบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ผมมาอยู่ตรง บนรถนะครับ ก็จะได้เห็นได้ชัดนะครับว่า แนวร่องเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แนวคันที่เราตั้งไปเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีมุมคนขับให้ดูนะครับ แต่ว่า ตัวยึดผมเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับ มันมันไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยนิ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมุมที่ผมเซตไว้เนี่ยมันมันมันจะไม่ชัดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวไว้คราวหน้าผมมาถ่ายใหม่เดี๋ยวจะเอาเอาที่ยึดตัวเก่ามาให้ชมกันนะครับ มีหลายๆท่านนะครับเขาอยากจะได้คันล้อมแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะตักดินขึ้นมา ใส่ไว้ตรงคันนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับยาวไปตลอดยันสุด สุดธงตรงนู้นเลยครับสุด ถุงขาวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูร่องคันกลางนะครับเพราะว่าคันกลางเนี่ยมันเป็นคันแบ่งครึ่งนะครับระหว่างที่แปลงซ้ายกับแปลงขวานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี มีร่องนะครับร่องซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็เป็นคันตรงกลางครับแต่ว่าคันนั้นเป็นคันที่ผมบอกว่าเป็นคันที่เอาไว้ให้รถวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมตากไว้อยู่นะครับ เรายังไม่ได้แต่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูแนวร่องดูแนวอะไรนะครับที่เราตักไว้นะครับ ดินเหนียวนะครับมันติดบุ้งกี่นะครับ คนขับเขาก็เลย เซาะดินออกนะครับ ก็ท่านใดอยู่แถวนี้นะครับก็ เข้ามาเที่ยวดูได้นะครับเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับการทำงานนะครับลองมาดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบที่นะครับว่าอ่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับที่เราทำไปแล้วบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ลองไปชมกันนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะ ขุดแบบนี้นะครับทำร่องทำคันแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นตักร่องสวนนะครับ หรือจะขุดบ่อทำโคกนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ทีมงานเหลืองวิไลแมคโครนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ ก็คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่าหลังจากนี้นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ไม่นานนี้นะครับ เดี๋ยว ใกล้แล้วนะครับ จะ ภาพถ่ายมุมบนนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เห็น เห็นที่ได้แบบว่า คือยังไงเราจะเห็นข้างบนปุ๊บเราจะมองออกเลยนะครับ ว่าออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลานะครับ เพราะเดี๋ยวต้องกลับบ้านไป ดูรถ คันรุ่นหกต่อนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ